5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ SiLa_Review อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมมีนะครับรถ SUV นะครับที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะครับ กับเจ้า Audi Q5 Quattro S-Line คันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นปี 2010 นะครับ และคันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาครับเดี๋ยวผมพาไปดูเจ้า Audi คันนี้นะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าตัวนี้จะมีในส่วนของไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ daylight นะครับ ตรงนี้มา กระจังหน้าจะเป็นแบบ single flame นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Audi เขาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะครับ ในส่วนของล้อตัวนี้นะครับ ได้เป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับของนายานะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกปั๊มเบรกต่างๆนะครับ ที่มีมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ มีการเก็บงานสีมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ ประตูท้ายเนี่ยตัวนี้จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูให้ก่อน ประตูท้ายจะเป็นประตูเปิดปิดไฟฟ้านะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ยังมีในส่วนของชุดท่อที่เป็นชุดท่อคู่นะครับ ที่เสริมแต่งเข้ามาเนี่ยเพื่อให้รถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นรถนำเข้านะครับจด 32 เรียบร้อยนะครับ หรือใครอยากจะเข้ามาดูรถจริงอยากมาทดลองขับก็เรียนเชิญเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในดีกว่าครับว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับและในส่วนของภายในของเจ้า Audi คันนี้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นรุ่น S-Line นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยภายในมีการตกแต่งนะครับ มาให้แบบอย่างสวยเลย ภายในจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เบาะหนังที่เป็นสีดำเนี่ยทำความสะอาดง่ายๆนะครับ รวมไปถึงในส่วนของออปชันนะครับ ภายในเนี่ยตัวนี้จะมีส่วนของกระจกมองหลังแบบตัดแสงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าจอต่างๆ ซึ่งควบคุมกับตัว Command Center ในส่วนของตรงคอนโซลกลางนะครับ และยังมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าระบบช่วยเบรกครับออโต้โฮนะครับพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับหุ้มหนังเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 151,527 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ยังไม่พอครับ ยังมีในส่วนของหลังคา panoramic sunroof นะครับ ซึ่งสามารถเปิดที่เป็นซันรูฟได้ครึ่งหนึ่งนะครับ เวลาปิดเนี่ยก็จะเป็นแบบ หลังคา panoramic แบบใหญ่เลยนะครับผม ด้านหลังตอน 2 นะครับ มาพร้อมกับจอที่สามารถเล่น DVD ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะแยกนะครับสองฝั่งตรงหัวเบาะนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ อยากได้ SUV นะครับ ที่เป็นสไตล์ยุโรปเนี่ย หรือมีรุ่นในใจที่เป็น Audi เนี่ย ผมขอแนะนำลองเข้ามาดูคันนี้ก่อนครับ และคันนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าครับ ครับและนี่คือทั้งหมดของเจ้า Audi Q5 คันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ซื้อสดเราฟรี VAT ให้ 7%นะครับหรืออยากจัดไฟแนนซ์ก็ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ แต่จะมีดาวน์ 15%นะครับ หรือตัวนี้นะครับมีใครอยากให้ผมเนี่ยรีวิวในส่วนของรถรุ่นไหนหรืออะไรนะครับคอมเมนต์มาได้ที่ข้างล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ศิลาขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ติดต่อผมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ